แล้วไอ้เงินที่เหลือเนี่ย8-9 หมื่นน่ะไปทำหน้า กูแก่ทุกวันทุกวัน ไม่ไหวกูเอาไปได้ยังไงวะ ทุกวันนี้นึกว่านอนกับป้า สภาพ
ถ้าไม่ติดว่ารวยนะกูไม่เอามึงผัวหรอก ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ่ะน้องหนิงอ่ะจะมาเป็นเมียคุณอีกคนนึง
อีหยังวะ
จะให้หนูไปเป็นเมียน้อยผัวพี่ เพื่อที่พี่จะไปหลอกเอาเงินเนี่ยนะ
ใช่ ขาวๆสวยๆแบบหนูเนี่ยผัวพี่ชอบ
ละครสะท้อนสังคมตอนหาเมียให้ผัว โปรดอ่านคำเตือนก่อนชมละคร
คุณกระเป๋าใบนี้ อะไรเนี่ย
อะไรกระป๋องกระเป๋าอะไรอีก
กระเป๋าใบนี้สวยจังเลยฉันอยากได้พาฉันไปซื้อหน่อยสิ
โอ้โหก่อนเอาเงินไปซื้อกระเป๋าเอาเงินไปทำหน้าก่อนไหม ดูสภาพดิทั้งแก่ทั้งเหี่ยวทั้งง่อมขนาดเนี้ยนนนโต๊ะเครื่องแป้งอยู่นนไปแต่งหน้าบ้าง โหกูนึกว่านั่งอยู่กับป้า
ปากร้ายขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะ
เอากูพูดจริง
ก็นี่ไงถึงจะชวนไปซื้อเสื้อผ้านี่ไงชวนพาฉันไปช้อปปิ้งหน่อยไม่ได้เหรอเคยซื้ออะไรให้ฉันบ้างไหมหลังๆเนี่ย
โอ้ สภา พแบบนี้แต่งตัวยังไงก็ไม่ขึ้น ดูดิทั้งเหี่ยวทั้งแบนทั้ง ทำไมไม่ดูแลตัวเองเลยอ่ะ นู่นไปแต่งหน้าไป
นี่ เธอเป็นคนจีบฉันมาทำเมียเองนะ
โอ้โหกูเมา ตอนนั้นเมา
พูดอะไร
โอ้โห มันมืดด้วย คือถ้ามันสว่างสว่างอย่างเงี้ยนะ ไม่มีทางอ่ะ วันนี้นึกว่านั่ง
แล้วจะไปไหมเนี่ยจะพาไปไหม
ไม่อะ
เอาเงินมาจะไป
ไอ้ที่ให้ไปคราวก่อนหมดแล้วหรอ โอ้โหทำไมใช้เงินเปลือง อย่าบอกนะว่าเอาไปซื้อแต่กระเป๋า
แสนเดียวมันจะไปพออะไร
โอ้โห นี่199หน้าอย่างเธออะสภาพเนี้ย199เนี่ยแถวแถวเนี่ยข้างถนนเนี่ย ซื้อมาใช้ซะบ้างแล้วไอ้เงินที่เหลือเนี่ย8-9 หมื่นน่ะเอาไปทำหน้า กูแก่ทุกวันทุกวัน ไม่ไหวกูเอาไปได้ยังไงวะ ทุกวันนี้นึกว่านอนกับป้า สภาพ คนนี้โคตรขาวอะ แม่ทำไมไม่ได้อย่างนี้เนี่ยทำงานมาเหนื่อยๆ กลับมาแทนที่จะเจอแบบขาวๆอึมๆต้องมานั่งอยู่กับอีป้าเนี่ย ทุกคืนกูต้องแบบกินยานอนหลับไม่อยากมองหน้ามันอะ โคตรดีอะ
บ่นอะไรนักหนาวะน่ารำคาญจริงๆเลย ถ้าไม่ติดว่ารวยนะกูไม่เอามึงผัวหรอก โอ้โห มันหน้ามันโหนก หำก็เท่าปีโป้เอาอะไรมามั่นวะ ทำยังไงกับมันดี หรือว่าฉันจะไปหาสาวๆสวยๆสักคนหนึ่ง แล้วก็หลอกเอาเงินมันอันนี้มันก็โง่อยู่นะถ้ามันเห็นของขาวๆอะ เสร็จกูแน่ปินเอ้ย มั่นไปเถอะมึง
ฮะ จะให้หนูไปเป็นเมียน้อยผัวพี่ เพื่อที่พี่จะไปหลอกเอาเงินเนี่ยนะ
ใช่ ขาวๆสวยๆแบบหนูเนี่ยผัวพี่ชอบเพราะว่าเขาอะไปเที่ยวผู้หญิง แล้วพี่ไม่ได้อะไรเลย แต่ถ้าหนิงอะไปเป็นเมียน้อยผัวพี่อะนะ หนูก็ไปหลอกเอาเงินมันมาพี่แบ่งให้ 30% หนิงก็ได้พี่ก็ได้ ดีจะตายไป
ดิวค่ะพี่ เดี๋ยวหนูจัดให้หนักๆไปเลย
น่ารักมากไป
ป๊าด ขาว อึม ว่าแต่ ใครนี่
นี่น้องหนิง นี่คุณปิ้นสามีพี่เอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอุ้ย
ไปนั่งสิลูก ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ่ะน้องหนิงอ่ะจะมาเป็นเมียคุณอีกคนนึง
อีหยังวะ โอ้โห โอ้โห
วันนี้ ฉันเสียสละห้องใหญ่ให้คุณแล้วกันนะ ไป พาพี่ปิ๊นขึ้นไปอาบน้ำสิ
ไปกันค่ะ หนูพร้อมแล้ว
อีหยังวะเกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเห็น ถามว่าชอบไหม ชอบอย่างแรงนี่
ผ่านไปชั่วโมงกว่าแล้วทำไมหนิงมันยังไม่ลงมาอีกเนี่ย ปิ้นมันยอมสลบให้ไหมเนี่ย ไอ้นี่ยิ่งดื้อยาอยู่ด้วย อ้าว นี่มันอะไรอ่ะหนิงทำไมลงมาด้วยกัน
น้องหนิงนี่สุดยอดเลย โดนใจฉันทุกประการ แพร หมดหน้าที่เธอละออกไปจากบ้านฉันได้ละ
ลุกสิแพร นี่มันที่ของฉัน ไปสิ
เดี๋ยวนะนี่มันอะไรกันอะ
ขอบคุณนะแพรที่ส่งเมียใหม่มาให้ฉัน เธอนี่ก็ ออกไปได้ละ
เดี๋ยวนะหนิงไม่เห็นเหมือนที่เราคุยกันไว้เลยอะ
ก็นี่ไง ก็อยากให้เป็นเมียก็เป็นเมียแล้ว ส่วนเธออ่ะ ไม่อยากอยู่อ่ะ ก็ออกไปสิ แผนของเธอก็สำเร็จหมดแล้วนี่
ฉันได้เมียใหม่แล้วอะ ออกไป
ฉันไม่ได้อยากให้มันเป็นอย่างนี้นี่หว่าปานอะ ทุกคนลุมหัวหลอกฉัน เลวจริงๆ
ดีนะที่ฉันฉลาดอะ อีแพร มันโง่
จริง อีแพรนี่มันโง่นะพี่เนาะ พี่ปิ้น หนูมีอะไรจะบอกอะ
หืม
พี่แพรอะเขาจ้างหนูมา
พี่ว่าแล้ว แพรมันต้องจ้างมา เอางี้ หนูมาเป็นเมียพี่จริงๆเถอะแล้วเดี๋ยวพี่จะเลิกกับแพร
แล้วถ้าหนูมาเป็นเมียพี่อ่ะ พี่จะดูแลหนูไหม
แน่นอน ก็จะได้รู้กันไป ว่าใครมันรักพี่จริง หรือใครมันมาเพื่อหวังผลประโยชน์
ทุกคนอ่ะก็หวังผลกันหมดแหละพี่
ไม่มีสัจจะในหมู่คนบาป
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ่ะน้องหนิงอ่ะจะมาเป็นเมียคุณอีกคนนึง
อีหยังวะ